สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับอาจจะมีเสียงลมบ้างนะครับเพราะว่าพัดลมมันส่ายไปส่ายมานะเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเราจะพาไปดูเหตุการณ์นะครับของวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นะครับตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่อยู่ฝั่งทางเขมรบ้างนะครับที่มันน่าสนใจนะครับโอ้โหตอนนี้เขมรเล่นละครนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการฟ้อง AOT นะครับผู้สังเกตการในโซนของอาเซียนของเราเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่ามันเล่นละครตบตาณเวลานี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าทาง AOT เขาจะเชื่อหรือเปล่านะครับแต่ทาง AOT ของฝ่ายไทยนะได้มีการสนับสนุนนะครับหรือว่าได้มีการบอกกล่าวได้เลยว่าไทยสามารถตอบโต้ได้เต็มที่ถ้ามีกรณีฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรื่องราวตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเป็นอย่างไรบ้างครับ การดำเนินงานตั้งแต่เช้าของเขมรนะครับเขมรได้มีการรุกอย่างรวดเร็วโดยการพา AOT ของทางฝั่งเขมรนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบอาการบาดเจ็บของชาวกัมพูชา3รายจนถึงห้อง ICU ก่อนที่จะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้กับ AOT ฟังถูกทหารไทยยิงที่ชุมชนบ้านเปรยจันทร์เมื่อวานนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเนื้อข่าวของ Army Military Force วันนี้ผมจะเอาเนื้อข่าวของ Army Military Force มาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับวันที่ 13 เมื่อ 8:20 น.เช้านี้นะครับนายอุมราตีผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียเจยนะครับ พร้อมกับกองทัพกัมพูชาได้นำคณะผู้สังเกตการอาเซียนลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนเพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บและพลเรือนชาวกัมพูชา 3 รายซึ่งกำลังรักษาตัวในห้อง ICU ของโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่นมงคลบุรีนะครับนายอุมราตีเนี่ยได้พยายามบิดเบือนแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นความเท็จแก่คณะผู้สังเกตการหรือว่า AOT เนี่ยโดยกล่าวอ้างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการที่ทหารไทยได้กราดยิงพลเรือนชาวกัมพูชาที่หมู่บ้านเปรยจันทร์จังหวัดบันเตียเมียนเจยนะครับเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้คือวันที่ 12 พฤศจิกายนก่อนที่จะมีการกล่าวหาป้ายสีไทยโลกออนไลน์ของกัมพูชาอย่างกว้างขวางนะครับใน ห้องนะครับของที่ AOT นะครับไปดูอาการของทางผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 รายนะครับซึ่งรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่นมงคลบุรีเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์มีการทำข่าวกันอย่างคึกคักนะครับแทนที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็ออกมาสัมภาษณ์ภายนอกนะครับปรากฏว่าก็สัมภาษณ์กันในห้องเลยนะโอ้โหไม่รู้ว่าจะต้องไปใกล้ชิดอะไรขนาดนั้นนะวันที่ 13 ในเวลา 10:20 น.นะครับก็ประมาณเกือบ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนายอูมนะครับคนเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียนเมียนเจยนะครับพร้อมกับกองทัพกัมพูชาได้ นำเอาคณะ AOT เนี่ยลงพื้นที่ชุมชนบ้านเปรยจันทร์จังหวัดบันเตียเมียนเจยนะครับอย่างเร่งด่วนทั้งนี้นายอุมเนี่ยได้พยายามบิดเบือนแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นความเท็จแก่คณะผู้สังเกตการ AOT โดยกล่าวอ้างว่าทหารไทยใช้ความรุนแรงต่อพลเรือนของชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์โดยไม่มีการยั่วยุเป็นเวลา 2 รอบนะครับอันได้แก่รอบแรกในช่วงของ 15.50 แล้วก็รอบที่ 2 คือ 17.54 ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 ราย แล้วก็เสียชีวิต 1 รายอยู่ที่หมู่บ้านเปรยจันทร์นะครับ ด้านรัฐบาลกัมพูชาระบุว่าขอร้องเรียนให้ไทยยุติกิจกรรมที่เป็นปรปักษ์ต่อสังคมต่อสันติภาพและก็เสถียรภาพในภูมิภาคโดยทันทีขณะเดียวกันเราขอเรียกร้องให้ฝ่ายไทยยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงปฏิญญาร่วมและพันธกรณีภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศด้วยความจริงใจด้วยความสุจริตใจและก็ความปรารถนาดีกัมพูชาเรียกร้องให้มีการสืบสวนสอบสวนคดีนี้โดยอิสระและขอให้เรียกร้องให้ภาคีระหว่างประเทศที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อเปิดเผยความจริงและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่เหยื่อจากการยิงพลเรือนของชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์โดยกองทัพไทยนะครับกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาขอเน้นย้ำว่าแทนที่จะใช้การรุกรานหรือว่าใช้กำลังกัมพูชาขอยึดมั่นในการแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีตามกฎหมายระหว่างประเทศ สนธิสัญญาอนุสัญญาแล้วก็ข้อตกลงที่มีอยู่เพื่อหาทางออกที่ยุติธรรมเป็นธรรมยั่งยืนแล้วก็สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นฝั่งของทาง กัมพูชาเขาได้นำเสนอมานะแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีภาพทหารนะครับได้มีการเตรียมการต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปอยู่แนวหน้าเตรียมที่จะโจมตีไทยได้เลยทุกเมื่อแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับนอกจากที่ทางฝ่ายกัมพูชาเองจะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับทางไทยนะครับที่มีการโจมตีแล้วก็เรียกร้องให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องนี้นะครับมาดูด้านข่าวของชุมชนคนสุรินทร์นะครับเขาบอกว่าข่าวลือไปทั่วขแมอ้างพลเรือนที่หมู่บ้านเปรยจันทร์เนี่ยที่เขาอ้างว่าโดนอาวุธจากประเทศจากทหารไทยนะครับเมื่อตอนเย็นเมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมาเสียชีวิตไปแล้ว 1 บาดเจ็บอีก 3 รายขแมการละครก็ต่างโพสต์ต่างแชร์ทำคลิปบีบน้ำตาไปทั่วประเทศแล้วก็การละครจริงแม้ว่าจะมีข่าวทางโรงพยาบาลทางหมอผู้รักษาว่าไม่มีคนที่เสียชีวิตก็ตามข่าวลือยังคงแพร่สะพัดไปทั่วมาดูข้อเท็จจริงจากโรงพยาบาลกันครับแถลงข่าวจากโรงพยาบาลประจำจังหวัดบันเตียเมียนเจยนะครับนายแพทย์เลจันสังวานนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบันเตียเมียนเจยและนายแพทย์ตันโสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาจีนเปียสุกุมะตกลงจีนหรือญี่ปุ่นกันแน่นะ ทาง Army Military Force บอกว่าเป็นโรงพยาบาลกัมพูชาญี่ปุ่น แล้วก็ทางชุมชนคนสุรินทร์เป็นบอกว่ามิตรภาพกัมพูชาจีนนะอ่ะจะอะไรก็ช่างนะครับช่างหัวมันนะ แต่ที่สำคัญคือมีการให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 12 ว่าชาวบ้านเปรยจันทร์ทั้ง 3 คนได้รับบาดเจ็บจากการยิงของทหารไทย เป็นการกล่าวอ้างของเขาแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โดยอาการพ้นขีดอันตรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีผู้เสียชีวิตอันนี้คือจากทางโรงพยาบาลการให้สัมภาษณ์นะ แต่ทีเนี้ยพอหลังจากนี้นะครับปรากฏว่าในเพจนะครับ ของขแมเองเนี่ยชุมชนคนสุรินทร์เขาได้ไปหามาเจอว่ามีผู้เสียชีวิตชื่อนายดีในชาวกัมพูชา เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อโกซอนนะครับ หรือว่ากุศล ซึ่งถูกทหารไทยยิงเสียชีวิตในหมู่บ้านเปรยจันทร์เมื่อวันที่ 12 ศพถูกส่งไปบำเพ็ญกุศลณวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงหรือไม่จริงอย่างไรไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า มันเป็นข่าวที่ลือกันออกมาสะพัดมากนะครับในหมู่คนกัมพูชาในช่วงเวลานี้นะครับเขาพยายามทำคอนเทนต์ชี้ไปทางไทยว่าไทยเป็นผู้ที่ใช้กำลังก่อนนะครับ ยิงก่อนแล้วก็นอกจากนี้ทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตนะครับอ่ะมีการตั้งข้อสังเกตนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากผมนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นเขมรอันนี้สมมุตินะครับ เป็นเหตุการณ์สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเป็นชาวเขมรจริง ๆ ทหารไทยยิงใส่หมู่บ้านของเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นชาวเขมรนะ เสร็จแล้วนะครับ มีผู้บาดเจ็บ 3 ราย มีเสียชีวิต1ถามว่าคนเขมรอย่างเพื่อนๆจะยอมไหม ต้องไม่ยอมใช่ไหมครับ มันต้องตอบโต้เต็มกำลังใช่ไหมเพื่อนๆ เหมือนไทยเราคิดนะครับว่าถ้ามีการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเราจะต้องตอบโต้ทันทีทันควัน แล้วก็ตอบโต้อย่างเต็มกำลังใช่ไหมครับเพื่อนๆ เช่นเดียวกันครับเขมรเขาจะต้องทำแบบนั้นครับ แต่นี่มันผิดสังเกตผิดปกติไหมครับว่าทำไม ชาวบ้านของมึงได้รับบาดเจ็บแล้วเสียชีวิต แต่มึงไม่ตอบโต้ด้วยอาวุธหนักใด ๆ อะไรเลย อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดปกติมาก เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าการที่มีข้อมูลว่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 อาจจะเป็นเรื่องจริง แต่มึงยิงกันเองมากกว่า มันต้องเป็นการตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับ ไม่รู้แต่ผมมองว่ามัน ผิดปกติมากๆ เพราะถ้าเป็นเรา เราจะต้องโจมตี เพราะว่าอันนี้คือเสียชีวิตเลยนะครับอ่ะเพื่อนๆแล้วครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง คิดเหมือนผมบ้างไหมนะครับ ลองไต่ตองดูดีๆ แล้วก็แสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมเอามานำเสนอด้วยสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ